สวัสดีค่ะ พบกับรายการ 36 ชลบุรีที่นี่เรียนออนไลน์นะคะ ดิฉันนางสาวเยาวเรศจันทบุตร เป็นผู้ช่วยเชฟจากโรงแรม Garden Sea View Resort ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการต้มน้ำสมุนไพรง่ายๆ ที่สามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะ เป็นเมนูน้ำอัญชันใบเตยมะนาวค่ะ เรามาพบกับวัตถุดิบหลักๆ และวิธีการทำได้เลยค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ อัญชันอบแห้งนะคะ ใบเตยค่ะ น้ำตาลนะคะ ผงมะนาวค่ะ ผ้าขาวบาง เรามาดูขั้นตอนการทำได้เลยค่ะ
Okay.
ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้มน้ำให้เดือดนะคะ
A few moments later.
น้ำเดือดได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่อัญชันแห้งนะคะ ห่อด้วยผ้าขาวบางค่ะ
Okay.
ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยใบเตยนะคะ ค่ะ เราจะต้มทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ รอให้อัญชันออกสีได้เต็มที่แล้วนะคะ จากนั้นเราถึงจะมาปรุงรสชาติกันค่ะ ตอนนี้สีของน้ำอัญชันของเราก็เข้มสวยได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงรสชาติกันค่ะ
Okay.
เริ่มแรกนะคะ เราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลทรายตามอัตราส่วนที่เรากำหนดไว้นะคะ ประมาณ 170 กรัม แล้วก็คนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ สีของน้ำอัญชันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำตาลทรายของเราก็ละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
Wow.
จากนั้นเราก็จะใส่ผงมะนาวลงไปได้เลยค่ะ จะสังเกตว่าเราใส่ผงมะนาวลงไปสีของน้ำอัญชันก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงเข้มนะคะ
Whoa.
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำอัญชันใบเตยมะนาวของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปจัดใส่แก้วพร้อมดื่มกันได้เลยนะคะ
Okay.
หลังจากที่น้ำอัญชันใบเตยมะนาวของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เราพักทิ้งไว้ จนน้ำอัญชันใบเตยมะนาวของเราเย็นตัว เราก็นำมาเทใส่แก้วพร้อมน้ำแข็ง
Okay.
แล้วจัดแต่งตัวแก้วด้วยมะนาวเสี้ยวนะคะ แล้วก็ดอกอัญชันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าทานไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเมนูน้ำอัญชันใบเตยมะนาว วิธีการทำดูไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ แล้วพบกันใหม่กับรายการ 36 ชลบุรีที่นี่เรียนออนไลน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแฟนเพจศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดชลบุรีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ